วันนี้เรามาลองฝึกเดินน้ำยากันดูนะครับเนี่ยวิธีง่ายๆของผมก็คือเนี่ยใช้ปากกานี่แหละครับ หมึกปากกาเป็นหมึกเคมีฮะ ถ้าน้ำยาประสานไปโดนเข้ามันก็จะ ล้นเข้าไป ในช่วงที่เราเดินน้ำยา เนี่ย ทามาร์กไว้ ดูที่ว่าน้ำยาจะลงแกนหรือเปล่า วิธีเดินของผมผมก็ไม่ได้ใช้มีดอะไรนะครับผมใช้สลิง นะฮะ ใช้หนีบ ช่วงบนไว้ แต่ผมจะเดินน้ำยาจากช่วงบนก่อน เพราะว่าช่วงบนคือช่วงที่เราจะทำห่วงมันจะเป็นต้องแห้งก่อน นะครับ มันไม่ใช่การเสียบเข้าไปนิดเดียวฮะผมว่าประมาณ 0.2 ไม่ถึงแล้วครับความหนาของปลายสลิง นะฮะ เสียบ ปล่อยน้ำยาลงไปก่อน แล้วก็ตะแคง นะฮะตะแคงมาข้างซ้ายพอข้างซ้ายเต็มเราก็ตะแคงมาข้างขวา นะฮะปล่อยมันลงมา พอมันมาใกล้จะเต็มแล้วเราก็เอาสลิงออก แล้วเราก็หนีบ กับเวลาหนีบผมก็จะหนีบเบาๆนี่ฮะยั้งไว้ก่อนยั้งไว้ก่อนอย่าเพิ่งปล่อยมืออย่าเพิ่งปล่อยมือ จนกว่าอันที่สองจะไปก่อน นี่ฮะ อันที่สองไปปุ๊บก็ยั้งไว้ ยั้งไว้ปล่อยอันแรกแล้วก็หนีบลงมา นี่ครับจบเลย นะฮะ โอเค อย่างนี้นะฮะแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณสัก10 นาทีโอเค10 นาทีปุ๊บทีนี้ก็มาเดินอีกฝาหนึ่ง น้ำยาช่วงที่เราทำห่วงมันไป ข้างบนไม่เต็มก็ช่างแม่งนะฮะ ยังไงก็ต้องเลื่อยทิ้งข้างๆไม่เต็มก็ช่างมันเถอะเรื่องของมัน เลื่อยทิ้งอยู่แล้วไปสนใจอะไร หนีไปหนีไปนิดเดียว ตรงแล้วก็ เดิน เหมือนเดิมฮะแต่ คว่ำมันลงปล่อยน้ำยาให้เต็มก่อนพอเต็มปุ๊บก็กระดกขึ้นนิดนึงแล้วก็ตะแคงไปทางซ้าย พอทางซ้ายเต็มปุ๊บตะแคงมาทางขวา นี่ฮะ เนี่ยพอมันลงเต็มก็เอาสลิงออก มันแค่แตะฮะมันไม่ใช่การเสียบฮะ แล้วผมชอบใช้ผมใช้เบอร์16ฮะ เบอร์16นี่ใหญ่ดี ใหญ่มันหมายถึงการแข็งมันแข็ง เวลาเราซ่อมน้ำยามันซ่อมได้ง่าย แล้วก็หนีบมันก็เต็ม เห็นนะฮะ เห็นนะฮะ เนี่ยผมจะทำให้ดูสมมุติว่า ถ้าเราจะซ่อมน้ำยานะ เราซ่อมน้ำยาเสียบเข้านิดเดียวฮะมันไม่ใช่การงัดนะฮะมันแค่ใส่เข้าไปแล้วเราก็หมุนเหมือนเราหมุนไขควงครับเราหมุนอย่างเงี้ยเนี่ยฮะ เราแค่หมุนเนี่ย เราแค่หมุน ปกติมันเดินเต็มอยู่ฮะเมื่อกี้ผมทำให้ดูว่าเวลาซ่อมน้ำยาทำไงมันไม่ใช่การเสียบและมันไม่ใช่การงัดฮะ มันแค่การบิด ดูสมมุตินี้ นี่ฮะดูสันในนี้นะฮะนี่ปลายสลิง นี่ปลายสลิงสังเกตดีๆเวลาผมหมุนสลิงผมหมุนปุ๊บมันกระดกขึ้นเห็นไหมฮะฝามันเลื่อนฝามันเปิดขึ้นเปิดลงมันอ้าหุบอ้าหุบเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ มันไม่ใช่การงัดนะฮะมัน